คลิป ตอน2 ทุ่มนะครับ ลงไปแล้ว เมื่อตอน2 ทุ่ม อยู่นี่หรือเปล่า แล้วส่วนคลิปเต็มๆไปดูได้วันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืม Where's น้องพี ดูในบีมกวีนะครับเพจบีมกวี เข้าไป search เลย อะไรนะ
เลิกเป็นคุณนายได้แล้ว
โอ เค นี่ไง น้องพี ประหยัดประหยัดอะไรนะลูก
เลิกเป็นมือใหญ่ๆได้แล้ว
อ๋อเลิกเป็นมือใหญ่ๆแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า อ๋อไอพี่ฟ้าอยู่ไหน อ๋อพี่ฟ้าอยู่นี่ พ่อต้องเป็นคนดีแล้วเหรอลองเลิกเป็นอะไรนะ